สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีธนูนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ชวนอ่านชวนคุยไพ่ทาโร่นะครับ ราศีธนู เรามาดูกันใบที่หนึ่ง เรามาดูกันที่พลังงานของชาวราศีธนูเป็นยังไง เด็กถือไม้มหาเล็กถือไม้นี่คือ เหมือนตอนนี้คุณกำลังให้ความสนใจอย่างใดอย่างหนึ่งกำลังเรียนรู้การใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ เด็กถือไม้เป็นเรื่องของความอยากรู้อยากเห็น อยากทดลอง อยากเรียนรู้ อยากลองทำอะไรใหม่ๆ ตอนนี้คุณอาจจะสังเกตเห็น ถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ใบที่สองเรามาดูต่อว่า ใบที่สองเป็นอย่างไร ใบที่สองสองเหรียญ สิ่งของที่อยู่ในมือคุณบางครั้งมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยนนะ แต่คุณก็กำลังดูว่าการเงินพอไหม ต้องรอเก็บเงินไหม ซื้อเลยได้ไหม กำลังหาวิธีการ หมุนเงินในเรื่องของค่าใช้จ่าย มันมีเรื่องของรายจ่ายไง ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เราต้องดูก่อนที่ว่าการเงินเราเป็นยังไง มีกินมีใช้ไหม มีเหลือเก็บไหม จะเอาเงินจากตรงไหนมาซื้อทดแทนของเดิมของเก่า เพราะฉะนั้นราศีธนูเกณฑ์ตอนนี้นะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆ คุณต้องดูเงินในกระเป๋าก่อนนะ ใบที่3เรามาดูต่อ ใบที่3 The World มันเป็นไปได้ The World คือมันมีความเป็นไปได้ในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณอยากจะ โยกเงินหรือหมุนเงินมาซื้อของที่คุณจำเป็นของที่คุณอยากได้ The World บอกมาแล้วว่า มันก็ทำได้นะ คุณลองหาข้อมูลก่อนซิว่ามันมีที่ไหนบ้างทำอะไรได้บ้างThe World บอกมาแล้วมันก็คุณรู้อยู่แล้วนี่ว่าคุณอยากได้คุณก็สามารถทำได้ ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ลงมือทำได้ทันที The World ก็คือเหมือนเป็นไพ่ของความโชคดีนั่นแหละว่าสิ่งต่างๆที่คุณคิดนะมันจะประสบความสำเร็จ ใบสุดท้ายแล้ว คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะถ้าคุณจะเลือกสิ่งที่คุณต้องการ ราศีธนูถ้าคุณอยากจะเลือกอะไรใหม่ๆหรือจะเปลี่ยนแปลงอัปเกรดเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ อยากจะซื้อโทรศัพท์ใหม่อาจจะต้องเลือก รุ่นที่เราถูกใจนะหรือว่าคุณมี รุ่นที่คุณถูกใจอยู่แล้วคุณก็ไปตามหาดูเอาว่า โทรศัพท์รุ่นนี้ ยี่ห้อนี้กระเป๋านี้แบรนด์นี้คุณถูกใจที่ไหนมันมีขายบ้างราคาเท่าไหร่อะไรยังไง คุณก็เลือกตามที่คุณต้องการได้เลยเพราะฉะนั้น ราศีธนูพยากรณ์ได้ว่าช่วงนี้นะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเปลี่ยนไอเทมใหม่ๆเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ใหม่ๆคุณสามารถทำได้แต่ขอรอเวลานิดหนึ่งดูในสิ่งที่คุณถูกใจรอจังหวะรอเวลา แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยในการเลือก เหนื่อยในการหา เพราะมันมีให้เลือกมากมายหลายอย่าง แต่ถ้าคุณรู้แล้วว่า เฮ้ย ฉันใช้รุ่นเนี้ยมันดีอยู่แล้ว แค่อัปเกรดนิดๆหน่อยๆ โอเคแหละ คุณก็สามารถทำได้ทันที แต่คุณก็อาจจะมีรู้สึกว่า เฮ้ย อันนั้นก็ดี อันนั้นก็ดี อันนั้นก็ใช่ อันนี้ก็อยากได้ มันก็เป็นซะอย่างนั้นนะครับ ของชาวราศีธนูนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าคุณจะหมายปองสิ่งใดแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นของคุณแน่นอนครับ โอเคนะครับ จบแล้วนะกับชาวราศีธนู ขอให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ